ชาวซะลัฟได้กล่าวเช่นนี้เพื่อเนื่องจากว่าเป็นการตอบโต้มินฮูบะดะหมายถึงฮุวัลมุตะกัลลิมบิฮิฟะมินฮูบะดะอะพระองค์ผู้ทรงสนทนาจริงๆคำพูดที่อยู่ในอัลกุรอานถือเป็นคำพูดที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจุดเริ่มต้นมาจากพระองค์และมินบะดินมัคลูกอติกะมากอละตะอาลาไม่ใช่มาจากสิ่งถูกสร้างต่างๆดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าตังซีลุนกิตาบิมินัลลอฮินอาซีซินฮะกีมอัลลอฮฺทรงประทานคัมภีร์ของพระองค์มาจากคำว่ามินันหมายถึงมาจากอัลลอฮ์ผู้ทรงเกียงไกรผู้ทรงปรีชาญาณอยู่ในซูเราะตุซซุมัรองค์การที่1วะกอละตะอาลาและอัลลอฮ์ได้กล่าวว่าวะลากินฮักกัลกอลูมินนีแต่ทว่านี่คือคำพูดที่สัตย์จริงที่มาจากข้าอยู่ในซูเราะตุสซัจดะห์องค์การที่13และอัลลอฮ์ได้กล่าวว่าวะยะรัลลซีนะอูตุลอิลมัลลซีอุนซิลอิลัยกะมิรร็อบบิกะฮุวัลฮัก